กราบสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Salt King รายการในความเกลือกันนะครับ และวันนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า One Piece Legendary กันนะครับ เอาละครับ และวันนี้ผมก็จะพามารับชมข้อความที่ผู้พัฒนาได้ทิ้งไว้ให้เราแปลนะครับ ผมได้แปลให้ฟังมาที่เรียบร้อยแล้วครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราก็มาฟังด้วยกันเลยครับ สิริครับ อ่านให้ฟังหน่อยนะครับ
ได้ค่ะ ฉันจะอ่านให้คุณฟังค่ะ โอ พี แอล มีผู้เข้าชมถึงดอกจันดอกจันหนึ่งร้อยล้านดอกจันดอกจันแห่งแล้ว ฉันอยากจะกล่าวขอบคุณทุกคนที่เล่นมาตลอดหลายปีที่ผ่านมา ขอขอบคุณเป็นพิเศษสำหรับเกมเมอร์จำนวนหนึ่ง ซึ่งคิดเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของการเข้าชมทั้งหมด คุณก็รู้ว่าคุณเป็นใคร ฉันรู้ว่าพวกคุณหลายคนอยู่มานานแล้ว คิดถึงเกมทั้งหมดใน Roblox ที่เป็นแรงบันดาลใจให้ฉันทำ โอ พี แอล ฉันเห็นว่าส่วนใหญ่ไปไม่ถึงจุดนี้ในชีวิตของพวกเขา One Piece ซีรีส์ดำเนินเรื่องมาอย่างยาวนานจนอาจรู้สึกเหมือนเราโตมากับซีรีส์และชุมชนของมัน พวกคุณบางคนที่ฉันเคยคุยด้วยชอบแฟนดอมนี้มาก พูดตามตรงผลไม้ปีศาจคือซิด แม้ว่าการอัปเดตในอนาคตส่วนใหญ่ของ โอ พี แอล จะเป็นการแก้ไขจุดบกพร่องฉันมีแผนอัปเดตเนื้อหาแล้วส่วนตัวฉันยุ่งกับการทำอย่างอื่น คุณรู้ว่ามันเป็นอย่างไร แม้กระทั่งใน Roblox ฉันยังมีโปรเจกต์อื่นๆที่ฉันชอบทำเป็นครั้งคราว และบางทีถ้าคุณทำนานพอคุณจะได้เป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์เหล่านั้นเมื่อพวกเขาออกมา หึงมันไม่ใช่โครงการเดียวเสมอไปเกี่ยวข้องกับชิ้นส่วนแต่ฉันจะยึดติดกับ Roblox ฉันเข้าร่วม Roblox ครั้งแรกในปี สองพันแปด ฉันจะไม่เริ่มทำงานกับ โอ พี แอล จนกระทั่งหลายปีต่อมาแต่ฉันอยากจะเล่าเรื่องว่า โอ พี แอล เกิดขึ้นได้อย่างไรในวันแรก ฉันเรียนรู้การเขียนโปรแกรมมาหลายปีโดยไม่ได้วางแผนสร้างเกมจริงฉันแค่มีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะเรียนรู้และปรับแต่งสิ่งต่างๆเพียงเพื่อดูว่าอะไรจะทำงานอยู่มาวันหนึ่ง Roblox เริ่มเปิดตัวฟีเจอร์ใหม่ที่ชื่อว่า Filtering Enable ฉันสังเกตเห็นว่ามันแทบจะพังทุกอย่าง และในตอนนั้น Roblox ก็เป็นหัวข้อถกเถียงกันอย่างถึงพริกถึงขิง ฉันต้องหาวิธีใช้งานให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ หากฉันมีโอกาสเรียนรู้การเข้ารหัสหลัวของ Roblox ต่อไป แต่ฉันก็สังเกตเห็นอย่างอื่นด้วย เหตุผลที่มีการนำ Filtering Enable มาใช้เพื่อแยกการโกง client ออกจากเซิร์ฟเวอร์ Roblox อืม ฉันคิดว่ามันค่อนข้างเรียบร้อย ฉันพนันได้เลยว่าฉันจะเอามันไปถูหน้าพวก สิบแปด มงกุฎ ตอนนั้นฉันคลั่งไคล้วันพีซมากและตัดสินใจเล่นเกมผลไม้ปีศาจในเวลาว่าง ดังนั้นฉันจึงใช้ความรู้ทั้งหมดที่มีเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมเพื่อสร้าง โอ พี แอล เวอร์ชั่นแรกๆอาจมีผลไม้ปีศาจอยู่สามผล ฉันคิดว่าแสงแมกมาฟีนิกซ์มันก็เพียงพอแล้วที่จะถือว่าเป็นเกมแปลกๆ ฉันสร้างแผนที่เล็กๆไว้เล่น แล้วกระโดดเข้าไปในเกมสุ่มของคนอื่นใน Roblox ฉันดอกจันจงใจดอกจัน ไปหาคนขี้โกง แฮกเกอร์ คนเอาเปรียบ สิ่งที่คุณต้องการเรียกพวกเขาจากนั้นฉันก็เชิญหนึ่ง หนึ่ง คน ผู้โจมตี มาเล่น โอ พี แอล ฉันไม่มีโรเบอร์หรือเงินสดที่จะใช้จ่ายในการโฆษณา และกลุ่มเป้าหมายของฉันก็เป็นเพียงคนขี้โกง เพราะฉันต้องการที่จะงอพวกเขา ห้าห้าห้า แฮกที่นี่ไม่ได้ ผมว่า Filtering Enable นั้นใหม่มาก แทบจะไม่มีใครรู้เรื่องนี้เลย การแฮกของพวกเขาไม่ได้ผล แต่พวกเขาก็ยังบินได้โดยใช้กลโกง client ในช่วงเวลานั้นเองที่ฉันดอกจันบังเอิญดอกจันเปิดตัว โอ พี แอล สู่สาธารณะและเริ่มพัฒนา สิบแปด มงกุฎและฉันคุยกันเล็กน้อย ฉันไม่สามารถใช้แฮกทั้งหมดของฉันที่นี่ได้ แต่คุณมีบางอย่างที่น่าสนใจ ฉันจะกลับมาในภายหลังเพื่อดูว่ามันเป็นอย่างไร และฉันก็ทำงานต่อไป พยายามหาสาเหตุที่พวกเขายังคงใช้แมลงบินได้ ฉันเลยทำงานต่อ วันต่อมามีคนแปลกหน้าโผล่เข้ามาเพราะ สิบแปด มงกุฎบอกพวกเขาเกี่ยวกับเรื่องนี้ เราพูดคุยกันเล็กน้อยเกี่ยวกับวันพีซ และหลังจากนั้นไม่กี่นาทีเราก็แยกทางกัน กลับไปทำงานกับ โอ พี แอล และหาคำตอบว่าทำไมการแฮ็กแมลงวันจึงยังทำงานอยู่ อืม ฉันตื่นขึ้นมาในวันรุ่งขึ้นและมีคนสามคนกำลังเล่นเกมทำไมพวกเขาถึงมาที่นี่ มันไม่ใช่เกมจริงๆ พวกเขาเพิ่งออกไปเที่ยวกันเหรอ เราคุยกันอีกสักพักวันถัดไปมี สิบ คนและ สิบแปด วันหลังจากนั้นและจากนั้น สามสิบ อัปเดตในภายหลังและมีคนเล่นหลายร้อยคนในระหว่างวัน การอัปเดตเป็นร้อยรายการและมีหลายพันรายการฮะ ประณีต นั่นเป็นวิธีที่ฉันทำ โอ พี แอล โดยไม่ได้ตั้งใจ ผ่านมาดอกจันปีดอกจันแล้วและฉันก็ยังเห็นความนิยมของ โอ พี แอล ราวกับปาฏิหาริย์ ฉันคิดว่า โอ พี แอล ถือกำเนิดขึ้นครั้งแรกใน Roblox ได้อย่างไร ฉันเตือนเสมอว่าถ้าคุณแค่ทำให้เกมสนุก ผู้เล่นก็จะหาทางเองขอบคุณสำหรับการเล่น
ก็จบไปแล้วนะครับกับการแปลข้อความที่ผู้พัฒนาฝากไว้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ซึ้งกันไหมเอ่ย แล้วก็ฝากเตือน สิบแปด มงกุฎระวังน่าจะโดนอะไรสักอย่างยาวๆถูหน้า โอ้ไม่ใช่แล้วคนละอันแล้ว เอาละครับ ผมล้อเล่น โอเคครับ คลิปวันนี้ก็มีประมาณนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และกด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ